ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Charge Up Car ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจพลังความล้ำสมัยและการออกแบบของยานพาหนะที่น่าทึ่งที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สี่ล้อหรือรถถังสายเหล็ก วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถถังเบาในตำนานอย่าง M41A3 Walker Bulldog รุ่นปี 2025 ซึ่งยังคงความแข็งแกร่งแม้ผ่านมาหลายทศวรรษ และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความคล่องตัวและพลังการยิงขนาดกระทัดรัดได้อย่างน่าทึ่ง M41A3 รุ่นปี 2025 ยังคงทำหน้าที่หลักในฐานะรถถังลาดตระเวนและสนับสนุนเบา แต่มาพร้อมกับการอัปเกรดขั้นสูงที่ตอบสนองต่อสนามรบยุคใหม่ แชสซีของรถยังคงให้ความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับการเคลื่อนที่ในเขตเมืองและพื้นที่ทุรกันดาร เครื่องยนต์รุ่นใหม่ให้กำลังมากขึ้น มีการระบายความร้อนดีขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งกว่าเดิม โดยยังคงทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 72 กิโลเมตร ชั่วโมง ในด้านเกราะ M41A3 ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แข่งขันกับรถถังหลักขนาดใหญ่ แต่เน้นการผสมผสานระหว่างความเร็วและการป้องกันที่เหมาะสม แผ่นเกราะคอมโพสิตแบบใหม่ช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านกระสุนขนาดเล็กและเศษสะเก็ดระเบิด พร้อมความสามารถในการติดตั้งเกราะเสริมแบบโมดูลาเพื่อให้เหมาะกับแต่ละภารกิจ เพิ่มความอยู่รอดในการรบอย่างมีนัยสำคัญ ป้อมปืนยังคงมีขนาดกระทัดรัดแต่ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล กล้องตรวจจับภาพความร้อนระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบมองกลางคืนปืนหลักขนาด 76 มิลลิเมตร M32A1 ยังคงทำหน้าที่หลักในการยิงโดยสามารถใช้กระสุนแบบเจาะเกราะและอเนกประสงค์ได้ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดภาระของลูกเรือและเพิ่มความเร็วในการยิง อาวุธสนับสนุนเช่นปืนกลร่วมแกนและเครื่องยิงควันก็ได้รับการปรับปรุงระบบเล็งเช่นกัน ภายในรถได้รับการออกแบบใหม่ให้สอดคล้องกับหลักสรีรศาสตร์และเหมาะสมกับลูกเรือ 3 คน แผงควบคุมดิจิทัลและหน้าจอแสดงผลแบบ Head-Up Display ทำให้การควบคุมรถทันสมัยยิ่งขึ้น ระบบสื่อสารได้รับการอัปเกรดด้วยวิทยุดิจิทัลที่มีความปลอดภัยและสามารถเชื่อมต่อข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์กับหน่วยบัญชาการและรถถังอื่นๆ จุดเด่นอีกอย่างของ M41A3 คือความยืดหยุ่นไม่ว่าจะใช้ในภารกิจโจมตีฉับไว การลาดตระเวนชายแดนหรือการป้องกันในเมืองรถถังเบารุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดี ด้วยขนาดที่เล็กและน้ำหนักเบาทำให้สามารถขนส่งทางอากาศหรือทางรถไฟได้อย่างง่ายดาย และยังซ่อมบำรุงได้ง่ายกว่าแพลตฟอร์มที่มีน้ำหนักมาก เมื่อเรามองไปยังสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา M41A3 Walker Bulldog ยังคงเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้สำหรับกองทัพที่ให้ความสำคัญกับความเร็ว ความคล่องตัวและการตอบสนองที่รวดเร็วมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของแพลตฟอร์มในตำนานที่สามารถปรับตัวด้วยเทคโนโลยีและยังคงมีความสำคัญในสนามรบยุคใหม่ หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และอยากติดตามยานยนต์ล้ำอนาคตและพลังทำลายล้างอีกมากมาย อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Charge Up Car เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวแรงๆที่เราจัดมาให้คุณทุกสัปดาห์